คุณอยากเทรดแบบนี้ไหมล่ะนะครับ ระหว่างคุณโดนลากแต่พอร์ตคุณยังฟ้าอยู่กับอีกคนหนึ่งที่โดนลากแต่พอร์ตคุณแดงคุณคิดว่าสองคนนี้ นะครับใครจะมีความรู้สึกกับจิตใจที่ดีในการเทรดมากกว่ากันถูกต้องไหมนะครับคนที่โดนลากแล้วพอร์ตฟ้าก็ต้องมีความรู้สึกที่ดีกว่าก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่กังวลไม่เครียดไม่ panic เข้าใจไหมแต่คนหนึ่งที่เขาโดนลากแล้วพอร์ตเขาแดงเนี่ย มันจะมีความกังวลมันจะมีความเครียดมันจะมีความกดดันเข้ามาคุณก็สามารถทำได้ ผมบอกวิธีทำไปแล้วว่าการที่ทำยังไงให้โดนลากแล้วพอร์ตมันจังฟ้าเนี่ยบอกวิธีทำไปแล้ว มันก็คือการที่คุณมีไม้ buy ข้างล่างไม้ sell ข้างบนคุณต้องกัดฟันถือให้ได้ ต้องกัดฟันทำให้มันได้ให้มันมีสักคู่หนึ่งอะ แล้วเวลาคุณกัดฟันคุณทำได้แล้วผมกล้าการันตีเลยว่าคุณจะเล่นง่ายมากๆคุณจะเล่นแบบว่า พูดตรงๆหลับหูหลับตาออกออเดอร์คุณยังไม่เครียดเลย แต่คุณต้องกัดฟันทำไม้คู่แรกให้มันได้ก่อน อย่างน้อยๆห่างกันสัก10,000 จุดทำให้มันได้ก่อน แรกๆเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาแล้วมันอาจจะไม่ได้กำไร แต่เวลาคุณทำเสร็จเนี่ยไอ้กำไรเนี่ยมันจะอยู่ในนั้น10,000 จุด แต่คุณอาจจะไม่ได้กำไรไปเข้าใน balance แต่กำไรของคุณจะไปอยู่ใน Equity มันเป็นกำไรที่ยังไม่ใช่เป็นกำไรสุทธิหรือยังเป็นกำไรที่มันยังไม่ได้ปิด แต่ผมเชื่อว่ามันคุ้มค่า คุ้มค่าแน่นอน ผมไม่เคยเสียใจเลยกับการที่ผมแก้ไม้มาเป็นปี ใครติดตามผมคุณไม่รู้ใช่ไหมว่าผม แก้ไม้มาเป็นปี ย้ำนะครับผมแก้ไม้มาเป็นปี แล้วสิ่งที่ผมได้จากการแก้ไม้มีอะไรบ้างพอร์ตโต 2,000% นะครับ อันนี้พอร์ตโต 2,000% คือรวมที่ปิดไปใน balance นะครับ พอร์ตโต 2,000% แล้วมีไม้ buy กับ sell ที่ห่างกัน8ที่ห่างกัน 100,000 จุดแล้วยังไม่ได้ปิด พอเข้าใจไหม นะครับคุณคิดว่ามันคุ้มค่าไหมกับการโดนลากมา1ปี และไม่ใช่ก็โดนลากมา1ปีแหละแต่เราแก้ไม้แม่งตลอดในระยะเวลา1ปีเนี่ยคุณคิดว่ามันคุ้มค่าไหม นะครับ ช่วงระยะเวลาแรกๆเนี่ยคุณอาจจะยังไม่เห็นกำไรยังไม่เห็นเงินเข้าในกระเป๋ายังไม่เห็นประวัติในการถอน แต่ผมเชื่อนะครับมันคุ้มค่า แน่นอนนะครับยังไงมันก็คุ้มค่าในส่วนตัวผมคิดแบบนั้น นะครับเพราะเวลาคุณมีไม้ buy กับ sell เนี่ยที่มันห่างกันเนี่ยนะครับเป็นหมื่นๆจุดเป็นแสนๆจุดเนี่ยนะครับเวลาคุณเทรดเนี่ย คุณจะมีความสามารถในการที่คุณโดนลากแล้วเหมือนคุณไม่ได้เอาเงินใน balance ที่คุณมีอยู่อ่ะมาเล่น คุณเอาเงินของโบรกมาเล่นอ่ะถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆอ่ะ เพราะมันเป็นกำไรที่คุณยังไม่ปิดถูกต้องไหมเวลาคุณติดลบเนี่ย คุณก็จะเอากำไรตรงนั้นอะมาทนลากได้ เข้าใจไหมพอเวลามันทนลากได้เนี่ยความรู้สึกมันก็จะต่างกันเพราะคุณโดนลากแล้วพอร์ตคุณก็ยังฟ้ากับอีกคนหนึ่งที่โดนลากแล้วพอร์ตเขาก็แดง ต่อให้ จำนวนเงินจะเท่ากันคุณคิดว่าสองคนนี้ใครจะสามารถกดดันน้อยกว่ากันเข้าใจไหม นะครับคนที่โดนลากแล้วพอร์ตฟ้ามันก็มีความกดดันน้อยกว่าเผลอๆเนี่ยโดนระหว่างโดนลากอยู่เผลอๆนั่งดู Facebook YouTube ด้วยนะครับไม่ต้องมานั่งเครียดไม่ต้องมาอดหลับอดนอนเข้าใจไหม
แล้วใครนะครับที่ใช้บัญชี
นะครับ
XM นะครับ ยังไม่ได้ค่าดีเบตนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับผมทำให้ทุกคนนะครับย้ำนะครับจากคนใหม่คนเก่านะครับที่ยังไม่ได้ค่าดีเบตจาก XM นะครับผมไม่สนใจนะครับว่าคุณจะสมัครกับใครนะครับแต่ถ้าคุณใช้ XM นะครับแล้วคุณอยากได้ค่าดีเบตนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับบ๊ายบาย